ไม่จบยังไม่จบแม่งไปบ้านทองหยอดเลยทีเดียวจบ
บ้านทองหยอดก็มีหลายเกตนะ อยู่ตรงนี้โค้ชเขาให้เต็มที่3 ปีครึ่งได้ขนาดนี้ถ้าใจดีก็ต้องเห็นตอนซ้อมหา
ไม่ได้เลย
เส้น
ไม่ได้เลย เฮ้ยไม่ได้
ก่อนลงไปคือใจมันเป็นอย่างนี้แล้วอ่ะ มัน นี่ขนาดเมื่อกี้ไปไหว้พระขอพรเข้ามานะขอให้ฝั่งตรงข้ามกับฝั่งตรงข้าม ว่า
เฮ้ยแล้ว
เจฟลงกี่โมงลูกกินข้าวยัง เด็ก เด็ก
ไม่ต้องใช้คนนี้
ตีเจ้านางหนูก็ดูเจ้านาง เจ้านาง
เจอใคร เจ๊เจอใครเจ้านาง
เจ้านาง
เจ้านาง เจ้านาง ไอ้เสื้อส้มฝั่ง
แต่ที่กำลังจะรับอ่ะลูกที่กำลังจะรับ รับเลย นะคนที่รับลูกเสิร์ฟน่ะที่กำลังจะรับ
ใช่ใช่คนที่รับ
นั่นแหละ
หญิงเดี่ยวรุ่นอายุต่ำกว่า15 ปีนะครับ
ผิดมาตั้งแต่รุ่น
เซตที่1นะครับ0 เท่า
แต่ มันจะ แต่โตคน
fanfan นะครับตัวแทนนครปฐมนะครับ เจอกับตัวแทนจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ นี่จะเป็นการคัดยุวชนระดับภาคที่2นะครับ0 เท่านะครับ
แอร์ดีนะ
เซตที่ 1
ป้าแอร์หนูบวกมา180ป้าแอร์มาช้าป้าแอร์มาช้าแบบบวกมา 100เลยนะโหฟังเกมไวเลยอะกะรู้ว่าป้าแอร์จะมาเร็วๆนะเนี่ยเดี๋ยวมีเด็กสาม
โอ้โหไม่ได้ดูอีกแล้ว เออไม่ตีให้ได้สักสามวะ
เมื่อกี้
1-0นะfanfan นำก่อน
ขาตั้งอ่ะยืนถ่ายไลฟ์สดเมื่อยมือไหมที่ไปที่ถ่ายก็ได้ว่ากูไม่เมื่อยแน่ๆ
กูไม่เมื่อยแน่ๆกูดูฟอร์มแล้วกูไม่เมื่อยแน่ๆ
ดูฟอร์ม ดูฟอร์มหน้าโปรแกรม
1 เท่า
เออไม่ยังไม่หนักเกินไอ้เหี้ย หนักเกิน
เพราะว่า
หนักเกิน
ต้องนับแต้มไปด้วยนะเพราะว่าคนกระพริบตาด้วยเอ้าทำไมแต้มเป็นยังไงแล้วอะไร
คู่ต่อไปในสนามที่ 3ยุวชนหญิงเดี่ยว
เป็น คนละนี่เลย
2-1
นนทพิมพ์แก้วสมบูรณ์จังหวัดลพบุรีกับ กาวิชารีคำธานี จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ผู้ตัดสินคุณโสยาโกศักดิ์
เพราะว่า โต๊ะเลฟเฟอรีมีขาคนเดียวนะ
บอกแล้วขอให้คนที่ไป
3-1ครับfanfan นำอยู่นะครับ
คราวนั้นอะ ที่กูไปดู ที่แกดูล่าที่แม่งอินโด ให้คนละตัว
คนอยากเฮหน้าคนที่แข่งพวกนั้นแหละ ได้
4-1
นี่สุดท้ายลูกกรรมการ
มันไม่เบิ้ล
ไม่เข้าใจประเด็น
fanfan อยู่ฝั่งไกลกล้องนะครับ
เลฟเฟอรีอยู่เล่นไง
โอ้ข้างในนะกูไปดูข้างฝั่งตรงข้ามแม่งเป็น
5-1
อาจารย์ชนกกสิกิจพานิชและ ธน พระศรีเบญจกุลให้มาเตรียมตัวที่จุดปล่อยตัว
โอ้
กมลชนก กสิกิจพานิชและธนวัฒน์พระศรีเบญจกุลให้มาเตรียมตัวที่จุดปล่อยตัวเรือ
2-5
ที่วัดอ่ะฝึกหลังคาเตี้ย ที่วัดอ่ะเขาทำหลังคาเตี้ย ที่
ได้นะ
อินโดมันทำ อินโดมันฝึกใช้หลังคาเตี้ยเลย
สะพายข้างหลังก็ได้นะไม่ต้องอะไร
ไอ้แหวนสู้ไม่ได้เลย อินโดมันฝึกแบบหลังคาเตี้ยเคยเห็นหลังคาเตี้ยไหมที่แม่งดาดอย่างเดียวอ่ะห้ามไม่มีการเซฟ
6-2
ที่หลังคาเตี้ยแต่พอมันมาตีจริงๆมันไม่ใช้
เอาไม่ใช้อะไรหลังคา
วันนี้ชาอ่อนบางน้อย
แทนที่
ให้มารายงานตัวที่โต๊ะกรรมการเวลานี้ด้วยครับ
มันจะได้เปรียบตรงลูก
7-2
วันนี้ชาอ่อนบางน้อยจากตำรวจสายไหมให้มารายงานตัวที่โต๊ะกรรมการในเวลานี้ด้วยครับ
อินโด มันใช้ไม่ทันนี่แหละ ข้ามเร็วกว่ามันเร็วกว่าใช้ไม่ทันเนี่ยใช้ก็ใช้ คือใช้แล้วล่ะแต่ลูกมันมาเร็วเกิน ลูกมันมาเร็วเกิน
8-2
เฮ้ยแต่มันมา แข่งก็ดีแล้วมันจะรู้ว่าโลกความเป็นจริง
9-2
ใช่ไว้มันมาเจอของจริงมาก มันอยู่ที่มันจะรู้ว่ามันเสียสุดมันใช้หมดแล้วมึงให้มันมาอย่างนี้ดีแล้ว สู้ไอ้นี่ยังอ่ะ
10-2
สู้ไอ้นี่มันได้ยัง สู้ไอ้นี่ได้ยังไอ้ลูกเกียร์เกียร์คือไอ้ติมสู้ไอ้ติมยัง สู้ไอ้ติมได้ยัง สู้ไอ้ติมได้ยังไอ้ติมอ่ะ มันโกงเหรอมันโกงอะไรเราลูก มันโกงอะไร
11-2ครับพักครึ่งแรกนะครับ
ลูกลมบอกออกเหรอลูกลมมันบอก
fanfan นะครับจากตัวแทนจากนครปฐมนะครับเจอกับตัวแทนจากจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ เป็นกีฬายุวชนนะครับคัดภาค เพื่อนำผู้ชนะไปแข่งต่อในระดับ ประเทศนะครับ
เขาบอกบ่ายสองที่มาบ่ายสอง
โดย ผู้ที่ได้ไปก็ต้องได้ที่1กับที่2นะครับ หลังจาก แข่งครบหมดทุก คนแล้วนะครับ
แล้วเนี่ยมึงไปแข่ง วัดไหน
น่าจะไป
ไปดู แต่ยังไม่เคยตีเจอกันใช่ไหมเนี่ยยังไม่เคยตีแบบว่าเจอของจริงเลย
นี่จะเป็นแค่คัดเลือกตัวแทนนะครับ
ไม่หา
ของแต่ละภาคนะครับ
ไปดู
เพื่อเข้าร่วมกีฬาเยาวชนแห่งชาตินะครับครั้งที่
ตีสู้ทีมได้
32นะครับจัดโดยจังหวัดราชบุรีนะครับ
ได้ ถือว่า เด็กเราเรียนน้อยกว่ามันใช่ป่ะถ้าตีผ่านได้ถือว่ามีพรสวรรค์
มันมีกำหนดเข้า
มันจะกลัวเพื่อนแน่เลย
ที่บอกว่าตัวหนึ่งถ้าได้อย่างซ้อมอ่ะ ไม่ต้องกลัว คุณ
13-3นะ
ได้
14-3
ไอทีมมันเรื่องโกงไม่ต้องห่วงมันติดจากแน่นอน ไม่ต้องห่วง
15-3ในระดับยุวชนจะไม่มีคู่นะมีแต่เดี่ยวนะ ซึ่งจะทำการแข่งขันทั้งหมด3วันนะ
เพราะถือว่าเราเรียน
16-3
ไม่ต้องตีผ่านแค่มือตีแล้ว
17-3
สนามที่1ประเภทยุวชนหญิงเดี่ยว วริดาอาหารจากจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ กับนิรัชดาภูมิวงศ์จากจังหวัดสระบุรี
18-3
สนามที่1ประเภทยุวชนหญิงเดี่ยว กมลชนกตันติพานิช จากจังหวัดสุพรรณบุรี กับจรัญรัตน์ภูศรีเดชากุลจากจังหวัดนครสวรรค์ผู้ตัดสินคุณธีรพลแสงทอง
มันเป็นเทคนิค
19-3
แต่เมื่อมึงไปตีเล่นตีหมดไม่อยากให้ตีรุ่นเดียวกันต่อให้ตีเล่นก็ตีเล่นใช่ไหม ใช่
20-3
ใช่กวางเขาไปตี กีฬามหาลัยเขาไปซ้อม
21-3จบเซตที่1นะครับ fanfan ชนะก่อนนะครับในเซตที่1
ไปตีก็ยังตี
เซตที่2นะครับ0 เท่าครับ fanfan ย้ายข้างมาฝั่งใกล้กล้องแล้วนะครับ 0 เท่าครับเซตที่สอง
นี่ก่อน
อ๋อห่าง10 วันเอง
ก่อนวัน
1-0
เรากูรู้แต่กูไม่รู้ว่ามันห่างกันแค่
2-0
ไม่น้องคน แค่มันตี30วันเขาเก่ง ไม่ต้องตี
3-0
เพราะมันตีมานาน
4-0
บ้านมีร้องก็มีด้วย
5-0
ไปเจอ ไปเจอใครวะ เออใช่ป่ะ ที่ ที่เขารู้จักไปเจอเด็กบ้านทองหยอด อ๋อ เลยอ่ะ
1-5
ในบ้านเลย ก็บอก
ขอให้นักกีฬา
ไม่เพื่อน
ที่ผสมทุกคู่มารายงานตัวที่โต๊ะดำเนินการเลยค่ะ ขอให้นักกีฬาที่รายงาน
6-1
ผสม มารายงานตัวที่โต๊ะดำเนินการเวลานี้ค่ะ
7-1
ไม่ได้พูดอะไรกับโค้ชเลยมั่วแล้วก่อนอยากโดนตบ
ทำลงยัง
วันนี้ไม่ได้ตีครับ
โอ้บายบายบาย อันนี้ใครตีอ่ะ
ไม่มี
ไม่มี
ผมเอาทามานอนนี่ไง
อ๋อ
ผมเช้าผมมาไม่ทัน
เออ อ๋อให้ทำนอนหนึ่งคืนนี่
ให้ทางมาธันวานอนนี่
แล้วพ่อก็กลับนะ
ใช่กลับได้ เขาจะคู่หนึ่ง ไม่ได้
อืม 2-8
เรียกมันลงเรียกมันลง
9-2
เรียกมันลงตลอดเลย
10-2
นางกำลงคู่กับไอ้เจ้ากำลังชนก
11-2 พักครึ่งเซตที่2ครับ
ถ้ามันตีตัวที่บอลแม่งตีเก่ง ตีเก่ง ไม่กล้าว่าเขาตีตัวที่บอล
11-2 นะครับ fanfan นำอยู่
คู่สี่ประเภทเยาวชนหญิงเดี่ยว วริณดาอ่อนน้ำฟ้าจากจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ จากวิทยาโพม่วงจากจังหวัดสระบุรี ผู้ตัดสินคุณชยาภาเอียงกุล
12-2 ลงลูกนี้ลงครับ 3-11 นะครับ
เข้าเลยเข้าไปได้
12-3 13-3 14-3 15-3 15-3 4-15 16-4
อยากให้ แล้วก็รอจนบอกว่าให้ซื้อได้ ไม่ อะไรไม่กล้า
17-4 18-4 19-4 20-4 5-20 6-20 7-20 8-20 21-8 จบเซตที่2 fanfan ชนะ2-0 เซตนะครับ ผ่านเข้ารอบ8นะครับ เดี๋ยววันนี้ก็มีแค่แข่งแค่นัดเดียวนะครับ ติดตามชมในวันพรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ